ถึงพี่น้องประชาชน ใครที่ทนไม่ได้ ใครรับสภาพการเมืองที่อัปยศการเมืองที่ผสมพันธุ์กัน การเมืองที่เกิดจากการตบัดสัตว์ รัฐบาลตบัดสัตว์ หักหลังพี่น้องประชาชนทรยศคนเป็นหักหลังคนตายเหยียบหัวประชาชนขึ้นไปมีอำนาจ
ลูกจ๋าไดโนเสาร์นี่ลูกรู้ไหม <laughs> สกุลสูงกว่าเหี้ย แล้วลูกรู้ซะนะมันสูญพันธุ์ไปเพราะอะไรลูกรู้ปะ <laughs> มันรำคาญเหี้ย แล้วลูกรู้ไว้ด้วยเขาเหลือตัวเดียวเนี่ยโปรด
เอกสารใช้สมัครสมาชิก 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. รูปถ่าย และ 4. ค่าสมัครสมาชิกพรรครายปี 20 บาท ตลอดชีพ 200 บาท โดยจ่ายค่าสมัครสมาชิกผ่านธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีพรรครวมใจไทย เลขที่บัญชี 056-3-02357-1 หรือสอบถามโทร 091-768-9598 และ 095-146-2653 พรรครวมใจไทย
มา ลาวา บุญรวี ยมจินดาขออาสารับใช้ประชาชน
พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ข่าวทะลุไมค์ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ท่านจะได้ตื่นเต้น กับดักแมว ก่อนปีใหม่ ไม่ยุบกูยึด เป็นปริศนาครับ ผมพูดเป็นปริศนาธรรม ว่าการเมืองมันไม่ใช่อยู่แค่นี้ มันมีฉากต่อไป ใครจะมองยังไงไม่รู้ แต่ผมมองว่า ไม่ยุบกูยึด เขาให้เวลาตั้งแต่ลอยกระทงเป็นต้นมาเขาว่านะ มันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนการเมือง ฉะนั้นไอ้ที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์สื่อทีวีบอกว่าทักษิณเพื่อไทยรอดศาลตีตกทักษิณเพื่อไทยยิ้มร่า ศาลยกคำร้องล้มล้างเพื่อไทยเล็งจะฟ้องเอาคืน แล้วก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ยกคำร้องทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองปม ร่วมมือ กับพรรคก้าวไกลแก้รัฐธรรมนูญพรรคชั้น14เจรจาตั้งรัฐบาลส่วน MOU 44มีมติเสียงข้างมาก7-2ไม่รับคำร้อง นายกอิงก็ยอมรับว่าดีใจ แล้วก็รัฐบาลจะเดินหน้าทำงานเต็มที่ กระดีกระดา จะเช็คบินในพวกนักร้องทั้งหลาย ใจถึงหน่อยครับ เป็นลูกผู้ชายหน่อย คือทนายธีรยุทธ์เนี่ยนะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ในฐานะพลเมือง ตามรัฐธรรมนูญ เขาไม่ได้แทงคุณข้างหลัง เขาตีแสกหน้า เมื่อตีแสกหน้า คุณมีโล่กำบัง มันก็ไม่โดนไง ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปโทษเขาไม่ได้ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย7 คน เขาเห็นว่า คำร้องเนี่ย มันไม่มีหลักฐานเพียงพอ อีก2 คนว่าควรจะรับไว้แล้วก็ไปสืบพยานกัน นะ ฉะนั้น2 คนเนี่ยผิดเหรอ ตุลาการ2 คนนี่ผิดเหรอมีความเห็นคล้ายกับผมมีความเห็นคล้ายกับหลายคนว่าควรจะรับไว้ ผมก็บอกกับท่านทั้งหลายว่าการวิเคราะห์เนี่ย ทางการบ้านการเมืองมันเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับใบ้หวยอ่ะ เราคิดว่างวดนี้มันจะออก เลขท้าย2 ตัวอันนู้นอันนี้อันนั้นผลสุดท้ายไม่ถูกเลย แล้วคนก็มาแซะผมบอกบุญรวีจบแล้วพรรคมึงรวมใจไทยไม่ต้องไปเล่นแล้ว นะ เดาพูดอะไรไม่ถูกเลยแล้วมันเป็นจะถูกได้ไงขนาดเขาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย9 ท่านนี่เขาเป็นตุลาการ ฉะนั้น9 ท่านเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าหวยจะออกอะไร9 ท่านยังไม่รู้เลยว่าคำวินิจฉัยเมื่อวันศุกร์จะเป็นยังไง เพราะทุกคนก็เตรียมมา และแต่ละท่านมีเกียรติมีศักดิ์มีสี ท่านไม่ไปบอกให้ใครฟังหรอกและท่านไม่มีการชักชวนกันหรอกว่าจะเอาไง นะเป็นการลงคะแนนลับเป็นการลงคะแนนลับ เมื่อ7 เสียงไม่เห็นด้วย นะไม่ควรรับ เรื่องของนายธีรยุทธ์ไว้ ก็จบครับเสียงข้างมากจาก9 เสียงอีก2 เสียงเขาบอกควรจะเอาไว้ เพื่อไต่สวน มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฉะนั้นต้องเป็นลูกผู้ชายหน่อย บ้านเมืองเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมาก มีผู้ร้องก็ดีแล้วเขาจะได้ตรวจสอบคุณ การที่จะไม่ให้ตรวจสอบก็คือเผด็จการ คุณก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญเป็นเผด็จการห้ามตรวจสอบห้ามยุ่งเกี่ยวห้าม มามีฝ่ายค้านมีรัฐบาลอย่างเดียว อย่างนี้ใช่ไหมต้องการอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการอย่างนี้ก็บอกมา เดี๋ยวทหารเขาทำให้ จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม คนมาร้องก็เขาก็ร้อง กับศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะร้องเรียนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ต้องผ่านอัยการสูงสุดก่อนผ่านอัยการ15วันอัยการไม่ทำให้ก็ร้องไปที่ศาลเลย และศาลก็เคยรับเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่เคยรับ เคยรับเรื่องนี้ครับ เคยรับไว้พิจารณาเรื่องนี้ นะเกี่ยวกับ คดีของพรรคก้าวไกล ก็รับไว้ จนทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ย กลิ้งไม่เป็นท่าคาศาลรัฐธรรมนูญ นะในพรรคเพื่อไทยก็เคยเจอ เศรษฐาทวีสินกลิ้งไม่เป็นท่า นะต่อ ศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหม แต่คราวนี้อาจจะเป็นเรื่องของหลักฐาน ไม่ใช่หมายความว่าศาลไม่รับไว้ ทักษิณจะเป็นคนดีจะเป็นคนวิเศษจะเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใยเหมือนผ้าขาว มันไม่ใช่หรอกครับ ยังกระดำกระด่างอยู่อย่างนั้นแหละ นะเมื่อไม่รับไว้ แล้ววันข้างหน้าเนี่ยเขาเกิดมีหลักฐานใหม่ล่ะ เขาเกิดมีหลักฐานทนายธีรยุทธ์มีหลักฐานใหม่ก็ไปยื่นถ้าไปยื่นแล้วศาลรับล่ะ ผมถึงบอกว่าเป็นลูกผู้ชายหน่อยเล่นการเมืองเนี่ย ไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอก ไม่ต้องไปฟ้อง ไปดูที่พรรค ประชาชนนี่ ถูกกล่าวหาเยอะแยะหมดเป็นประชาชนพม่าเป็นประชาชน BRN อะไรต่างๆเนี่ย นายวิโรจน์เสนอให้ฟ้องเข้าที่ประชุมใหญ่เขาบอกไม่ต้องฟ้องไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปวุ่นวายเพราะทุกคนเป็นประชาชนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนี่สิครับ พรรคประชาชนนี่สิครับคือลูกผู้ชายตัวจริง ฉะนั้นต้องแสดงความมีสปิริตต่อการบ้านการเมือง คนชื่นชมผมผู้ออกมาพูดรายการก็เยอะคนออกมาด่าผมก็มี บางทีโกรธก็อยากจะฟ้องแต่เมื่อมาคิดอีกทีผมก็บอกให้ไม่เอาแล้ววะ ไม่เอาแล้ววะบางคนบอกเห็นไหมไอ้บุญรวีด้อยค่าผมเห็นไหมมึงดาวมึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผิดทุกอย่างก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ นะมึงเก่งกว่ากูมึงก็ไปเปิดไอ้นั่นสินะ มึงก็ไปเปิดแพลตฟอร์มใหม่ไปเปิดรายการใหม่ นะไปเปิดรายการใหม่ นะไปเปิดรายการใหม่แล้วมาแข่งกัน ผมอาจจะเก่งสู้คุณไม่ได้คุณไม่ต้องมาแซะผมไม่ต้องมาด่าผมหรอก ฉะนั้นการเมืองเนี่ยควรจะทำจิตใจให้เป็นลูกผู้ชาย ให้มันสะอาด เป็นผมเนี่ยผมบอกแล้ว ทักษิณด่าว่าไงบนเวที มีหมามาเห่าเต็มไปหมด มีสุนัขมาเห่ามีหมามาเห่าโอ้ยคนโกรธกันเป็นฟืนเป็นไฟพวกนักร้องผมบอกอย่าไปโกรธเลยผมเป็นคนพูดใช่ไหมผมไม่โกรธ ผมไม่โกรธและยอมรับด้วยเป็นหมาเฝ้าบ้าน มันยังมีช่องทางอื่นถ้าเขาไม่ดีก็ฟ้องไปตอนนี้ก็มีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่วันนี้ถ้าศาลไม่รับแล้ว มันจะเป็นการผุดผ่องเป็นยองใยขาวสะอาด ไม่ใช่ครับ มันยังกระดำกระด่างอยู่อย่างนั้นแหละ มันยังกระดำกระด่างอยู่งั้นแหละในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้เขาสอบไปเกือบเดือนแล้ว นะเขาสอบไปเกือบเดือนแล้ว เรียกว่า6คำร้องที่มีผู้ร้องให้คณะกรรมการเลือกตั้ง พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆที่ร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ย6พรรคด้วยกัน จากสาเหตุนี่คล้ายๆกันกับศาลรัฐธรรมนูญ แต่มันคนละคดีคนละเรื่อง ยังไม่ได้สั่งเลิกยังไม่ได้สั่งไม่ฟ้องเขาสั่ง ดำเนินการว่ามีมูล กกต.สั่งว่ามีมูลนะคดีนี้ ซึ่งทักษิณไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค แล้วไปครอบงำไปชี้นำ6พรรคการเมืองยินยอมให้ทักษิณครอบงำชี้นำโดยเห็นว่าคำร้องมีมูล นายแสวงบุญมีเป็นคนแถลงว่าคำร้องครอบงำเนี่ยที่นายทักษิณครอบงำพรรคต่างๆที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยมีมูล เมื่อมีมูลเขาก็ตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวน นะแล้วเห็นว่า มันมีมูล นะน่าจะนำไปสู่ความผิดได้ก็ดำเนินการสอบสวน แล้วก็มีการ เสนอความเห็น ให้คณะกรรมการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30วัน นี่เหลืออีกไม่กี่วันก็ครบ30วันแล้ว เมื่อครบ30วันเขาอาจจะขยายไปได้หรือไม่ขยายไม่ขยายก็ส่งศาลยุบพรรคไปเลย ผมถึงบอกว่าเวลานี้การเมืองเนี่ยต้องดูฉากต่อไป ว่า แมวเนี่ย ตอนนี้ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ แต่บุญรวี ได้ฟังข่าวลึกๆลับๆมา ว่า ตั้งแต่แมวเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ย แมวมาติดกับดักแล้ว มาติดกับดักแล้ว ไม่มีโอกาสจะออกไปแล้ว นะเขาป้องกันไว้หมดทางทะเลทางบก ที่คนบอกมี power 100% 100% นะผมไม่เชื่อหรอก ทุกคนต้องว่าไปตามกฎหมายใช่ไหมล่ะ มี power ก็อยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในกฎหมาย นะ เพราะว่า คุณทักษิณไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนและไม่มีสิทธิ์เป็นด้วย ไม่มีสิทธิ์เป็น การบริหารราชการแผ่นดินเป็นของคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งมันคนละคนกันถึงแม้จะเป็นพ่อลูกกันแต่มันก็ไม่เกี่ยวกันเพราะคุณแพทองธารอายุเกิน20ปีแล้วเป็นเขาเรียกว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว ฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าการรับคำร้องทั้งหมด เข้าสู่กระบวนการสอบสวนเนี่ย ตอนนี้ข้อสรุปมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรรอกกต.เขาแถลง เพราะยังมีอีกหลายขั้นตอนก่อนจะส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น ไอ้เรื่องที่มีคนร้องแล้วบอกว่า เป็นบุคคลนิรนามหนึ่งคนเขาบอกคำร้องดีมาก สอง หมอวรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรค ไทยภักดี สาม นักร้องชื่อดังเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ซึ่งเป็นสมาชิกพรรค พลังประชารัฐ สี่นายนพรุตวรชิตพุทธวุฒิกุลนี่ก็อดีตแกนนำพิราบขาว2006เป็นผู้ยื่นคำร้อง โดยอ้างถึงพฤติกรรมของนายทักษิณ รวมทั้งการที่แกนนำ6พรรค ได้ร่วมเดินทางไปประชุมกับนายทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อพิจารณาเสนอชื่อบุคคล ที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลง ฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ ของ อดีตนายกทักษิณ หลายครั้งครับ หลายครั้งที่อ้างหรือว่าที่ให้สัมภาษณ์ ในเรื่องการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีระหว่างการจัดตั้งรัฐบาล มีการชี้นำพรรคเพื่อไทยในการเลือกพรรคร่วมรัฐบาล การนำวิสัยทัศน์ที่นายทักษิณแสดงไว้เมื่อ 22 สิงหาอันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย ที่ทนายธีรยุทธ์ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญไม่รับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยมันไม่ได้ผูกพันทุกองค์กรถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับสิครับมันผูกพันทุกองค์กร แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับไม่ผูกพัน ไม่ผูกพันกกต.ฉะนั้นกกต.รับไว้แล้วครับรอจะส่งศาลรัฐธรรมนูญ ให้ยุบพรรคก็ได้หรือจะไม่ส่งก็ได้ เป็นอำนาจของกกต.นะเพราะว่าคนที่เขามาร้องเนี่ย คนที่เขามาร้องเนี่ย เรื่องราวเนื้อความต่างๆเนี่ยมันเข้าข่ายขัดมาตรา 29 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง กฎหมายฉบับนี้ว่าไง กฎหมายฉบับนี้เขาห้ามไม่ให้ผู้ไม่ใช่สมาชิกพรรคเนี่ยกระทำการอันใดเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม และการที่พรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ย ยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการอันเป็นการครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม อันนี้แหละครับซึ่งมันเข้าข่ายขัดมาตรา 28 ซึ่งถ้าหากการสอบสวนพบว่าเป็นความผิด ก็จะเป็นเหตุให้นายทะเบียนพรรคการเมือง เอา ผลการสอบสวนอันเนี้ย ไปยื่น นะเอาเสนอกกต.ก่อนคณะกรรมการกกต.7 เสือ แล้วไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค เพื่อไทยและอีก5พรรค6พรรคเนี่ย ตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 ของกฎหมายครับพี่น้องทั้งหลาย ในมุมของแกนนำพรรคเพื่อไทยและ6พรรคละร่วมรัฐบาล เขามองยังไง เราฟังข่าวต้องฟังสองฝั่ง ฟังคนร้องเขาว่าอย่างนี้1 2 3 4 5 6แล้วก็ให้ไปสอบกกต.ก็เห็นด้วยว่ามีมูลเขาก็เอาไปสอบ ฟังในมุมของ6พรรคซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาล เขาว่าไงเขาบอก <laughs> ไร้สาระไว้พวกมึงให้นักร้อง ไม่มีอะไรน่ากังวลไร้สาระ นี่ ไร้สาระ บิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย เขาก็ตั้งคำถามกลับไป ว่าคนเราก็สามารถไปมาหาสู่กันได้ คนเราไปกินข้าวกันได้ ทักษิณบอกแล้วไปแดกมาม่าไปกินมาม่าเพราะนอกจากจะเป็นบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นบ้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน และเวลาที่รองนายกรัฐมนตรีหรือใครไปเจอ มันจะมีปัญหาอะไร นะ นี่สหายใหญ่เขาพูดอย่างนี้ เขาบอกไม่ได้กังวล ให้ทุกอย่างว่าไปตามกระบวนการไม่มีปัญหาอะไร นะนี่คือกระบวนการนะตามรัฐธรรมนูญ ผมว่าสหายใหญ่เนี่ย มีความเป็นลูกผู้ชายนะ ไม่ต้องไปไล่ฟ้องเขามาร้องก็โอ้ยฟ้องมึง ทำลายชื่อเสียงพรรคเอาให้ทนายไปฟ้อง ไม่ต้องหรอกครับ เข้าใจการเมือง เข้าใจเถอะครับเขามีหน้าที่ เป็นพลเมืองดีตามระบอบประชาธิปไตย เขาไม่กังวลเขาบอกเขาไม่กังวลยังไง เขาไม่กังวล ในขณะที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยหัวหน้าภูมิใจไทยเขาก็ยืนยันว่าผมก็ไม่กังวล ชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีสำนักนายกในฐานะฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลก็เห็นว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ชี้แจงไปใช่ไหม ก็ไม่ทราบว่าไอ้ร้อง6พรรคเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็ชี้แจงไปผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วถ้าอ้างว่าครอบงำในวันนั้นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ไปบ้านจันทร์ส่องหล้าเขาก็คุยกันเรื่องนี้เอาละจะครอบงำไม่ครอบงำ ผม ไม่เสนอหน้ามาตัดสิน นะไม่เสนอหน้ามาตัดสินเฮ้ยอย่างนี้มันครอบงำนี่ว่ามันผิดอยู่แล้วมันนั่นนู่นนะไม่หรอกครับบุญรวีไม่ใช่คนอย่างนั้น ไม่ใช่คนอย่างนั้นผมยืนอยู่ตรงกลางไงเขาร้องมารับไป นะฝ่ายที่ถูกร้องเราเป็นลูกผู้ชาย นะเราเป็นรัฐบาล ไอ้คนที่ร้อง ก็เป็นประชาชนคนไทย ซึ่งมีความสำคัญเขาชอบการเมืองเขาเห็นความ ไม่ดีไม่งามเขาเห็นความ ที่มันไม่ชอบมาพากลเขาก็มาร้องเขาก็มาฟ้อง ฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันยังไม่จบผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งนับศพทหาร นะมันยังไม่จบสงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ฉะนั้นหยุดทำร้ายประเทศไทย หยุดทำร้ายประเทศไทยแล้วเอาเรื่องดีๆมาคุยกันเอาด้วยเหตุด้วยผลดีกว่าผิดไม่ผิดว่ากันไปตามเหตุตามผล อย่างวันก่อนเนี่ยผมนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อะไร มติชนรายสัปดาห์เขาสัมภาษณ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อะไรต่างประเทศคุณนพดลปัตมะ ซึ่ง <coughs> เป็นอดีตทนายความของคุณทักษิณ นะแล้วก็ไอประเด็นที่เขาไปสัมภาษณ์ก็คือปราสาทเขาพระวิหาร นะที่เราต้องเสียให้กับเขมรแต่ไทยไม่ยอมสูญเสียพื้นที่ทับซ้อนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับเขมร ทีนี้เรื่องอย่างนี้ ก็มันเป็นเรื่องที่พูดกันไปพูดกันมาทุกคนเป็นห่วงไง เป็นห่วงก็อยากให้ศาลเนี่ยเอาเรื่องนี้เข้ามาไต่สวนกันพอดีศาลบอกว่า เอกสารหลักฐานไม่ครบ ไม่ครบ นะเรื่องนี้คุณนพดลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี มันมีเรื่องนิดเดียวเท่านั้นแหละ ที่เขมรส่งให้ไทยนี่ช่วยเซ็นรับรองหน่อย ให้เซ็นรับรองหน่อยจะเอาเข้าไปขอมรดกโลก นะทุกคนก็มานินทาว่าเอ้ยนพดลขายชาตินพดลทำนู่นทำนี่ทำนั่น คือฟังให้ได้สับจับไปกระเดียดผมไม่ได้ยืนข้างนพดลหรอกครับ แต่ผมว่าเนี่ยศาลโลกตัดสินแล้วว่าให้เขมร แต่ถามว่าตัดสินถูกไหมในใจผมว่าไม่ถูกหรอก ถามทำไมไม่ถูกก็โทษบันไดขึ้นเขาพระวิหารมันอยู่เขตไทย เมื่อศาลโลกตัดสิน มันก็มีเส้นนะเขมรมันมีเส้นฝรั่งเศสไง ฉะนั้นผมกลัวไงว่าเกาะกูดเนี่ย ถ้าไปฟ้องศาลโลกหรือจะมีเกิดอะไรขึ้นมาถ้ามันเป็นประเทศที่มีเส้นมีสายนะ มันมีตั๋วช้างมา มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย รัฐบาลชุดนี้เป็นดองกับเขมรผมยิ่งหวาดหวั่นมากยิ่งขึ้นเหมือนกับหลายท่านหวาดหวั่นแล้วก็กลัวว่าเราจะเสียเกาะกูด ถามทำไมบุญรวีมึงกลัวอะไรขนาดนั้นก็โอ้โหยีฮุนเซนแกไปหาเสียงไว้ที่จังหวัดกันดารตอนเลือกตั้ง พูดเลยว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา พูดอย่างนี้เลยเกาะกูดเป็นของกัมพูชาผมยังจำก้องหูไว้ทุกวันนี้ผมบอกไอ้พูดไงวะ ทั้งที่หลักฐานต่างๆเป็นของไทย ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมเป็นห่วงและยิ่งรัฐบาล นะของนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งมีพ่อชื่อทักษิณชินวัตร แล้วก็น้องหรือหลาน นะลูกของเจ๊แดง ไปแต่งงานกับสสซึ่งเป็นคนสนิทลูกสสซึ่งเป็นคนสนิทของเสด็จฮุนเซน เขาก็มีการเกี่ยวดองกัน บ้านหลังหนึ่งริมทะเลสาบสมเด็จฮุนเซนซื้อให้ นะตอนที่ ทักษิณหนีร้อนไปพึ่งเย็นแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ นะจนเป็นที่มาของคุณอภิสิทธิ์เรียกทูตเอกอัครราชทูตกลับไทย คุณทักษิณก็ลาออกก็บินไปอยู่ดูไบนั่นแหละครับเป็นเหตุการณ์ตรงนั้น นะแล้วก็ พอมาเป็นรัฐบาล นะชาติแรกที่เข้ามาเยี่ยมไทย ก็คือกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนมานะสมเด็จฮุนมาเซนเน็ตที่เป็นรัฐมนตรีคนนายกรัฐมนตรีใหม่มานะเสร็จแล้วสองคนมากลับไป นายกคนใหม่ยังไม่ได้เป็นนายกคนใหม่เป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทยคือ คุณแพทองธารอุ้งอิงกระดิ่งทองของผมเนี่ยอุ้งอิงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งแมวเนี่ย นะ แต่และแต่ไปเยี่ยมสมเด็จฮุนเซนบอกว่า ต้องการจะเชื่อมความสัมพันธไมตรีกับพรรค ประชาชนคือพรรคของกัมพูชากับพรรคเพื่อไทย ผมไม่รู้จะไปเชื่อมกันแบบไหน จะไปเชื่อมกันแบบไหนหรือไปคุยเรื่องเกาะกูดฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่ไว้ใจเลยจริงๆผมไม่ไว้ใจ และพี่น้องมากมายเขาก็ไม่ไว้ใจเขาก็เป็นห่วงว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญเราไปโทษท่านไม่ได้หรอกเราต้องน้อมรับในคำตัดสิน แต่ศาลก็ไม่ได้ห้ามว่า ไม่ได้ยื่นใหม่ ทนายธีรยุทธ์มีสิทธิ์จะไปยื่นใหม่ เอาหลักฐานเพิ่มขึ้น และในขณะเดียวกันศาลก็มีสิทธิ์ที่จะแสวงหาหลักฐานเพิ่มขึ้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เหมือนศาลอาญาไม่เหมือนศาลฎีกา ไม่เหมือนศาลปกครอง ไม่เหมือนศาลเด็กและเยาวชน ท่านเป็นศาลการเมือง ท่านมีสิทธิ์จะแสวงหาข้อเท็จจริง นะให้มันท่องแท้ให้มันมีเหตุมีผลให้ประชาชนรับได้ ไม่ใช่ห้าม เพียงแต่ว่ายังไม่รับไว้ก่อนไอ้การที่ไม่รับไม่ใช่หมายความว่าเป็นการฟอกขาวกับคุณทักษิณว่าทักษิณขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใยไม่ใช่ยังกระดำกระด่างอยู่ ฉะนั้นใจเย็นๆครับ บ้านเมืองมันต้องเป็นไปตามนี้แหละตามนี้แหละ แล้ว ผมก็ต้อง พูดคำนี้เหมือนเดิมว่า อันนี้แหละคือกับดักแมว มันเป็นกับดักหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ไงโอ้ยดีใจมากโอ้ยนายไม่โดนนายใหญ่ไม่โดนดีใจเหลือเกินอย่าเพิ่งดีใจ <laughs> อย่าเพิ่งดีใจนะนี่คือกับดักนะ กับดักนะ ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ไม่ยุบกูยึด กูยึดใครยึดวะกูไม่รู้ <laughs> เขาบอกอย่างนี้นักวิเคราะห์การเมืองเขาว่างี้ไม่ยุบกูยึด ตามดูกันต่อไปพี่น้องทั้งหลายครับการเมือง ฉากต่อไประทึกครับ ระทึก ระทึกจริงๆตามดูก็แล้วกันการเมืองต้องดูเป็นวันๆไปสิ่งที่เราเห็นคือมันไม่ใช่ สิ่งที่ใช่ ท่านยังไม่เห็นหรอกครับ ท่านยังไม่เห็นติดตามข่าวทะลุไมค์แล้วท่านจะรู้ความจริง ปีนี้ปีที่10เบต้าวันครับ ฉลองปีที่10และกำลังโกอินเตอร์ไปในต่างประเทศในรอบๆบ้านเราก่อน สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ Q10 ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ